เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับวิจัยระบบกัดโรคพสปนะผมวันนี้เป็นตอนที่ 1507 ถึงตอนที่ 1508 นะครับผมเอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานนี้ดีกว่าครับ จะเห็นชัดว่าคริสตัลต้นกำเนิดนั้นมีค่าไม่เพียงใดมันไม่เพียงแต่จะมีประโยชน์สำหรับผู้ตนที่ต้องการกลายเป็นอปชนผู้แข็งสุดเท่านั้นแต่มันยังสามารถส่งเสริมรากฐานการเพาะของอปชนผู้แข็งสุดได้อีกด้วยและในขณะนี้เย่เทียนก็ได้รับข้อมูลเข้ามาเช่นกันและด้วยความคิดเดียวของเขาเขาก็ได้ทำการก้าวผ่านห้วงเวลาได้มิติเดินทางมาถึงสถานที่แห่งนี้ในทันทีและเมื่อเขาเดินทางมาในที่แห่งนี้ผู้ตนที่มาจากต่างโลกก็เดินทางมาถึงแล้วเช่นกันในเวลานี้มันได้มีเรามหาอำนาจในขอบเขตผู้แข่งสุดที่บนหนึ่งกำลังทำการปิดล้อมหาหน้าต่างโลกคนหนึ่งและจะเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายนั้นได้ทำการถือครองร่างกายของสาสูรชั้นยอดเอาไว้แต่ภายใต้การปิดล้อมของอำนาจขอบเขตผู้แข่งสุดที่บนว่ามหาหน้าต่างโลกเหล่านี้ก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ในเวลานี้ก็ได้มีมหาอำนาจผู้แข็งสุดต่างโลกอีกสองตัวเดินทางเข้ามาและหนึ่งในพวกมันก็อยู่ในขอบเขตระดับที่สองของผู้แข่งสุดดังนั้นในเวลานี้พวกมันทั้งสามคนจึงได้ทำการรวมพลังกายเพื่อต้านทานการปิดล้อมของมหาอำนาจผู้แข็งสุดคนอื่นเรามาช้าไปก้าวหนึ่งเย่เทียนได้ทำการไสหัวแม้ว่าเขานั้นจะมีความแกร่งมากพอที่ต่อสู้กับผู้ตนมหาอำนาจระดับที่สองในขอบเขตผู้แข็งสุดได้แต่เขาก็จะไม่เข้าร่วมกับเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะเขารู้ดีว่าเขานั้นมีความหวังเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่สามารถแย่งชิงคริสตัลต้นกำเนิดมาเว้นแต่ว่าจะมีผู้มีอำนาจระดับที่สามในขอบเขตผู้แข็งสุดทำการขึ้นไปพวกเขาก็อาจจะมีความหวังที่สูงไปอย่างมากในการคว้าเอาคริสตัลต้นกำเนิดไปไม่เช่นนั้นมันก็แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะสามารถหยุดยั้งการหลบหนีของผู้ตนทั้งสามคนได้และถ้าหากพวกเขาเดินทางกลับไปยังฐานทัพของตัวเองมันก็จะมีความหวังในการแย่งชิงคริสตัลต้นกำเนิดที่ต่อไปเพราะพวกมันก็คงจะส่งคืนคริสตัลต้นกำเนิดไปยังโลกของตัวเองที่จากมาซึ่งเย่เทียนนั้นไม่ได้รู้สึกประหลาดใจเลยที่เขาจะไม่สามารถแย่งชิงคริสตัลต้นกำเนิดอันแรกออกมาได้เพราะความแข็งแกร่งของเขานั้นยังไม่ถึงระดับที่สามารถกวาดล้างทุกสรรพสิ่งดังนั้นจะเป็นเรื่องปกติที่เขาจะไม่สามารถที่จะครอบครองมันได้ในเวลานี้แต่อย่างไรก็ตามจากประสบการณ์ของเขาเขานั้นก็สามารถที่จะเข้าใจทัศนะเฉพาะโดยทั่วไปเกี่ยวกับความแข็งแกร่งของเรามหาอำนาจต่างโลกเหล่านี้คมพลังต่างโลกระดับผู้แข็งสุดโซนใดนั้นสามารถที่จะกลับมาประชนผู้แข็งสุดขั้นแรกเท่านั้นจะมีมหาอำนาจต่างโลกเพียงไม่กี่คนเท่านั้นที่มีระดับเทียบเคียงกับอภชนผู้แข็งสุดระดับที่สองซึ่งมันมีประมาณ1 ใน 10ของจำนวนทั้งหมดเท่านั้นและในขณะที่อภชนผู้แข็งสุดระดับที่3นั้นพวกเขาแข็งแกร่งไปอย่างมากซึ่งเย่เทียนเองก็ยังไม่เคยพบเห็นเช่นกันบางทีภายในกองกำลังต่างโลกบางแห่งพวกเขาก็อาจจะมีผู้ตนที่อยู่ในขั้นที่3แถวเขตผู้แข็งสุดแต่ดูเหมือนว่าพวกเขานั้นจะหายากไปอย่างมากเพราะพวกเขาเกือบทั้งหมดนั้นก็คงจะพยายามอย่างหนักเพื่อที่จะโจมตีขอบเขตอวชนผู้จงโคพันแท้ ซึ่งมันจะให้พวกเขานั้นไม่อาจที่จะเข้าร่วมเหตุการณ์ครั้งนี้ได้ซึ่งกองกำลังมหาอำนาจต่างโลกเหล่านี้ได้เดินทางเข้าสู่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยประตูมิติอันดับที่สองแม้ว่าเขาจะมีผู้ตนระดับที่สามในขอบเขตผู้แข็งสุดจริงๆแต่อีกฝ่ายก็คงจะไม่สามารถเดินทางเข้ามาได้และถ้าหากไม่มีผู้ตนในขอบเขตบรรพชนผู้แข็งสุดระดับที่สามเย่เทียนก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลมากนะแต่สิ่งที่เขากังวลมากสุดก็คือการปรากฏตัวของผู้ตนในขอบเขตบรรพชนผู้จงโคพันต่างหากเพราะถ้าหากกรณีนี้เกิดขึ้นจริงก่อนนั้นจะไม่มีความสามารถแม้แต่จะทำการแย่งชิงคริสตัลต้นกำเนิดด้วยซ้ำณอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ภายในแดนต้องห้ามของหมอกโลหิตที่แห่งนี้ก็คือแดนต้องห้ามที่มีประตูมิติระดับที่สองเพียงแค่แห่งเดียวภายในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดซึ่งมันนั้นได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยสมาพันธ์โลหิตทมิฬที่เป็นกอรังต่างโลกจริงๆแล้วสมาพันธ์โลหิตทมิฬนั้นมันไม่ใช่เป็นกอรังเดียวแต่มันนั้นถือเป็นสมาพันธ์ที่ประกอบไปด้วยกอรังมากมายถ้าจะพูดกันตามตรงแล้วก็กอรังตอนนี้ได้ทำการร่วมมือกันโดยเฉพาะเพื่อที่จะทำการโจมตีโลกอื่นๆซึ่งกลุ่มสมาพันธ์ดังกล่าวนั้นมันยากที่จะก่อตั้งขึ้นมาได้ยกตัวอย่างเช่นนิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามด่านแม้แต่พวกเขาก็ยังไม่ทำการรวมตัวกันเพราะท้ายสุดแล้วพวกเขาต่างก็มีประตูมิติของตัวเองเพื่อที่จะสามารถเข้าสู่โลกใบใหม่และเข้าไปทำการปล้นชิงทรัพยากรดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องผนึกกอรังเพราะท้ายสุดแล้วมหาอำนาจที่สามารถไปถึงขอบเขตนบชวนผู้แข็งสุดได้นานต่างก็มีความภูมิใจตัวเองและไม่มีทางที่จะทำการรวมตัวกันง่ายๆจะแน่นอนแต่อย่างไรก็ตามสมาพันธ์โลหิตทมิฬนั้นกลับเป็นกอรังที่สามารถรวบรวมกอรังมากมายเอาไว้ได้ซึ่งมันนั้นได้ทำการรวบรวมกอรังทั้งหมดของโลกของมันเอาไปดังนั้นจึงเป็นเรื่องปกติแหละที่กอรังดังกล่าวนั้นจะสว่างไปอย่างบ้าไม่เช่นนั้นไม่มีทางที่มันจะทำการรวบรวมกอรังทั้งหมดเอาไว้ได้ไม่เช่นนั้นถ้าพวกมันเกิดความขัดแย้งภายในมันก็อาจจะส่งผลถึงการลดราคาของสมาพันธ์ดังกล่าวและการที่สมาพันธ์โลหิตทมิฬนั้นได้ประกอบอย่างว่าดังนั้นได้กายหลักศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามที่อยู่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์และกอรังต่างโลกอื่นๆจึงได้ทำการร่วมมือกันเพื่อทำการต่อต้านสมาพันธ์โลหิตทมิฬไม่เช่นนั้นสมาพันธ์โลหิตทมิฬจะทำการกวาดล้างนิกายศักดิ์สิทธิ์ทั้งสามให้ออกไปอย่างง่ายดายเช่นเดียวกับกอรังต่างโลกอื่นๆและพวกมันก็คงจะสามารถครอบครองคริสตัลต้นกำเนิดทั้งหมดเอาไว้ได้แต่ในเหตุการณ์คราวนี้สมาพันธ์โลหิตทมิฬไม่ได้ส่งดาวมหาอำนาจต่างโลกเข้ามามากนักที่เหตุการณ์การแย่งชิงคริสตัลต้นกำเนิดที่ปรากฏขึ้นในตอนแรกพวกเขานั้นก็แทบจะไม่มีความสนใจมากนักณดินแดนต้องห้ามบอกโลหิตถ้าหากมีผู้ตนคนอื่นอยู่ในที่แห่งนี้พวกเขานั้นจะพบเห็นอำนาจระดับผู้แข็งสุดมากมายได้ทำการรวมตัวอยู่ในที่แห่งนี้และในวงของพวกเขาก็มีร่างหลายร่างที่นั่งอยู่บนบัลลังก์พวกเขานั้นมีมากกว่าหลายสิบร่างและพวกเขาทั้งหมดนั้นต่างก็เป็นเยาวชนผู้แข็งสุดที่มีความแข็งอยู่ในขอบเขตขั้นที่สองแต่โดยไม่คาดคิดตุ้ม ร่างที่น่าสะพรึงกลัวก็ได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งขอบเขตของเขานั้นเหนือกว่าระดับที่2เพราะเขานั้นอยู่ในขอบเขตที่3และมีระดับที่ใกล้เคียงกับขอบเขตนบชนผู้จงโคพันไปอย่างมากคารวะจ่าพัดเตาขาผู้ตนที่มาจากต่างโลกเหล่านี้และกล่าวออกมาด้วยความเคารพจ่าพัดเตาขาวนั้นถือว่าเป็นหนึ่งในสามของรองผู้นำภายในสมาพันธ์โลหิตทมิฬซึ่งเขานั้นอยู่ในระดับที่3ในขอบเขตผู้แก่สุดอย่างแท้จริงซึ่งจ่าพัดที่แท้จริงนั้นจะเป็นชื่อเรียกที่ถูกใช้แก่ผู้ตนที่อยู่ในระดับที่3ในขอบเขตอบชนผู้แก่สุดนั่นเองซึ่งจ่าพัดที่แท้จริงนั้นก็คืออบชนผู้แก่สุดในขอบเขตผู้แก่สุดนั่นเองในเวลานี้จ่าพัดที่แท้จริงเตาขาได้ทำการจ้องไว้ที่จ่าพัดหลายคนและได้กล่าวมาว่าสมาพันธ์โลหิตทมิฬของพวกเราได้ทำลายต่างโลกอีกหนึ่งไปแล้วอย่างสมบูรณ์และได้ทำลายประตูข้างบนที่เป็นศัตรูกับสมาพันธ์โลหิตทมิฬของพวกเราดังนั้นในเวลานี้พวกเราจึงสามารถที่จะควบคุมโลกใบนั้นได้อย่างสมบูรณ์ 100% ดังนั้นในตอนนี้สมาพันธ์โลหิตทมิฬของพวกเราจึงได้มีพลังมากพอที่ทำการบุกรุกอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แต่อาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ก็ได้ผ่านหายนะครั้งใดมาแล้วหลายครั้งดังนั้นมันจึงไม่เหมือนกับต่างโลกบางแห่งภายใต้การคุ้มครองของเกณฑ์ต้นกำเนิดพวกเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงมันได้อย่างสมบูรณ์แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถยึดครองอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดได้แล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับปัญหาดังกล่าวเรานั้นจะสามารถควบคุมสถานที่แห่งนี้ได้อย่างสมบูรณ์จากนั้นพวกเราก็จะทำการเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของโลกใบนี้เพื่อให้โลกใบนี้นั้นสามารถปรับตัวให้เข้ากับสมาพันธ์โลหิตทมิฬของพวกเราให้ได้และในเวลานั้นสมาพันธ์โลหิตทมิฬของพวกเราก็จะมีโลกที่จะต่างเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งใบท่านจ่าพัดที่แท้จริงเตาคาแล้วพวกเราจะเริ่มทำการเคลื่อนไหวเมื่อไหร่กันแต่พัดผู้หนึ่งได้ทำการกล่าวถามรออีกสักหน่อยเมื่อไหร่ก็ตามที่ต้นกำเนิดอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อ่อนแอลงในเวลาช่วงหลังของหายนะมันนั้นจะเป็นเรื่องง่ายสำหรับพวกเราที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงกฎเกณฑ์ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้และจำเป็นจะต้องรอให้กำลังต่างชาติเหล่านั้นทำการทำลายสิ่งมีชีวิตภายในอาณาจักรแห่งนี้เพื่อที่จะเคลียร์ทางให้กับพวกเราดังนั้นพวกเราจึงไม่ต้องเร่งรีบในการเคลื่อนไหวมากนักและกำลังต่างโลกเหล่านั้นล้วนแต่ไม่ได้มีผู้ตนผู้แก่สุดในขอบเขตระดับที่3เลยดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ข้าทำการขึ้นไปพวกมันก็คงจะไม่สามารถที่จะจุดยังข้าได้เช่นกันดังนั้นพวกเราจำเป็นจะต้องรออีกระยะเวลาหนึ่งนอกจากนี้ยังมีจ่าพัดที่แท้จริงระดับที่3อีกหนึ่งคนที่กำลังจะเดินทางมาและเมื่อพวกเรามีจ่าพัดที่แท้จริงระดับที่3ถึง2คนบวกกับเราจ่าพัดระดับที่2ที่มากกว่าหลายสิบคนมันก็จะไม่มีกำลังใดที่มีความสามารถในการต่อสู้กับพวกเราได้จ่าพัดที่แท้จริงเตาขาวได้กล่าวออกมาได้ขอรับเราจ่าพัดจำนวนมากได้ทำการตอบรับทีละคนและในเวลานี้กำลังต่างโลกอื่นๆเช่นเดียวกับสาสูนศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดที่ถือว่าเป็นชนเมืองของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่ได้รับรู้ถึงความทะเยอทะยานของสมาพันธ์โลหิตทมิฬเลยพวกเขานั้นยังคงออกตามหาคริสตัลต้นกำเนิดต่อไป และเย่เทียนเองก็ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องราวของสมาพันธ์โลหิตทมิฬเช่นกันและเมื่อเขานั้นจะรู้ก็ตามเขานั้นก็แทบจะไม่จำเป็นจะต้องกังวลเราไม่ว่าสถานการณ์ในที่นี้จะร้ายแค่ไหนสมาพันธ์โลหิตทมิฬก็ไม่สามารถที่จะบัวรวมเข้าสู่พิรหัสเป็นความมืดได้อยู่ดีและยิ่งไปกว่านั้นด้วยความเร็วในการยกระดับของเย่เทียนเมื่อไรก็ตามที่หายนะครั้งใดของพิรหัสเป็นความมืดเดินทางมาถึงเขาคงจะก้าวไปสู่ขั้นที่3ในขอบเขตอภชนผู้แก่สุดได้อยู่ดีและในเวลานั้นเขาไม่จำเป็นจะต้องเกรงกลัวสมาพันธ์โลหิตทมิฬแม้แต่น้อยและในชั่วพริบตาเวลาได้พันล้านปีก็ได้ผ่านไปและในเวลานี้คริสตัลต้นกำเนิดอันที่สองก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมาและเมื่อคริสตัลต้นกำเนิดอันที่สองปรากฏตัวขึ้นเย่เทียนที่รับข่าวมาก่อนหน้านี้แรกก็ได้เร่งรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุในที่สุดเขานั้นได้ทำการโจมตีออกไปอย่างรุนแรงและสร้างความเสียหายอย่างหนักต่อประชาชนผู้แก่สุดถึง3คนและในสุดเขาสามารถที่จะแย่งชิงคริสตัลต้นกำเนิดออกมาได้และหลังจากที่เขาได้รับคริสตัลกำเนิดมาแล้วเย่เทียนก็เดินทางกลับสู่นิกายเฮตีเพื่อทำการสำรวจและวิจัยเกี่ยวกับคริสตัลต้นกำเนิดดังกล่าวนี่อย่างนั้นเลยคริสตัลต้นกำเนิดที่มีพลังกฎเกณฑ์ต้นกำเนิดอยู่เย่เทียนได้หัวใจเกี่ยวกับคริสตัลต้นกำเนิดจริงจังซึ่งคริสตัลอันนี้เป็นเสมือนกับกฎเกณฑ์ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์อย่างแท้จริงมันนั้นถือเป็นพลังงานกฎเกณฑ์ที่แก่ที่สุดและถ้าหากทำการขัดเกลา มันก็จะสามารถยกระดับความเร็วในการวัดใจเกี่ยวกับกฎเกณฑ์ของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างรวดเร็วซึ่งระดับของมันนั้นมากกว่าการบ่มเพาะภายในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำดังนั้นคริสตัลต้นกำเนิดดังกล่าวนี้จึงถือว่าเป็นแหล่งพลังงานที่ทรงพลังไปอย่างมากเย่เทียนก็สามารถสัมผัสได้ว่าถ้าหากเขาทำการปรับแต่งคริสตัลต้นกำเนิดดังกล่าวมันก็เพียงพอแล้วที่จะสามารถยกระดับรากฐานการบ่มเพาะของเขาและยังสามารถที่จะขัดเกลาร่างกายบริสุทธิ์ผู้แข็งสุดของเขาได้อีกด้วยแต่อย่างไรก็ตามเมื่อเปรียบเทียบกับผลประโยชน์ในการสร้างทักษะบริสุทธิ์ผู้แข็งสุดขึ้นมาคริสตัลกำเนิดเพียงแค่อันเดียวมันยังไม่เพียงพอเพราะอย่างไรก็ตามมันไม่ใช่ผู้ตนทุกคนที่จะมีความสามารถในการสร้างทักษะบริสุทธิ์ผู้แข็งสุดขึ้นมาได้ยกตัวอย่างเช่นพระอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งดีหลังจากที่มันผ่านมาเป็นเวลานานมันกลับมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดประเภทที่2เพียงแค่ตัวเดียวคริสตัลกำเนิดดีมันคุ้มค่าไปอย่างมากถ้าหากใช้มันในการยกระดับความเข้าใจหรือทำการสร้างทักษะบริสุทธิ์ผู้แข็งสุดขึ้นมาภายในอนาคตหรือจะมอบมันให้กับผู้ตนคนอื่นเพื่อให้พวกเขานั้นยกระดับกลายเป็นเยาวชนผู้แข็งสุดขึ้นมาได้เย่เทียนได้คิดกับตัวเองหลังจากนั้นเย่เทียนก็ได้ส่งคริสตัลคอนเดอร์กลับไปยังพีรหัสของมือผ่านการควบคุมของระดับเยาวชนของพมนุษย์และหลังจากนั้นทุกๆเวลา2-3อาณาจักรมันก็จะมีคริสตัลกำเนิดปรากฏขึ้นภายในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้แต่อย่างไรก็ตามเย่เทียนโชคไม่ดีพอขอนั้นได้ถูกเยาวชนคนอื่นทำการแย่งชิงตัดหน้าเขาไปแล้วเลยเมื่อเวลาผ่านไปมันก็มีคริสตัลกำเนิดประมาณ30อันที่ถือกำเนิดขึ้นภายในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เราสามารถแย่งชิงมาได้เพียงแค่2อันเท่านั้นเย่เทียนได้หายใจออกมา เพราะเขานั้นยังต้องการที่จะได้รับคริสตัลกำเนิดมากกว่านี้แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ประชาชนคนอื่นนั้นได้รับคริสตัลกำเนิดไปพวกเขานั้นจะทำการส่งคืนคริสตัลกำเนิดไปยังโลกที่พวกเขาจากมาในทันทีซึ่งพิธีการดังกล่าวนั้นรวดเร็วไปอย่างมากและไม่มีทางที่เทียนจะสามารถสกัดกั้นพิธีการดังกล่าวได้เพราะท้ายสุดแล้วถ้าหากโลกใบอื่นยังไม่ได้เผชิญหน้ากับหายนะครั้งใหญ่หากเย่เทียนทำการได้ตามพวกเขาออกไปเพื่อที่จะทำการได้ล่าสังหารพวกมันเย่เทียนก็คงจะถูกสังหารโดยกฎเกณฑ์ของโลกใบนั้นแทนเว้นแต่ว่าเย่เทียนจะทำการเต็มใจในการเสียสละและเคารพของเขาเพื่อที่จะทำการตามล่าอีกฝ่ายแต่มันนั้นจะเป็นการเปิดเผยความสามารถของเขามากกว่าดังนั้นมันจึงแทบไม่คุ้มค่าเลยแต่อย่างไรก็ตามในบรรดาประชาชนผู้แข่งสุดตะวันว่ามันก็เป็นเรื่องที่ดีมากแล้วเย่เทียนสามารถคว้าเอาคริสตัลกำเนิดได้มาถึง2อันซึ่งเย่เทียนไม่ได้เก็บคริสตัลกำเนิดทั้ง2อันเอาไปแต่เขานั้นได้ทำการส่งมอบมันทั้งหมดกลับไปยังร่างกายหลักของเขาที่อยู่ในเผ่ามนุษย์ในทันทีและในเวลานี้หายนะของอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายแล้วในเวลานี้ยกเว้นอาณาเขตของนิกายหลักทั้งสามอาณาเขตอื่นๆนั้นได้กลายเป็นความเปล่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วพวกมันไม่หลงเหลือทรัพยากรอีกต่อไปและแม้แต่โลกจำนวนแบบทู่ก็ได้กลับกลายเป็นความเปล่าและสิ่งมีชีวิตธรรมดาจำนวนมากรวนก็ได้ตกตายไปหาฝนณนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูนในเวลานี้นิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูนนั้นรู้สึกสับสนเล็กน้อยเพราะหายนะครั้งใหญ่ในครั้งนี้มันมีความแตกต่างไปจากปกติมากเกินไปเพราะในอดีตนั้นเราจะพัฒที่แท้จริงของสหพันธ์โลหิตทมิฬจะต้องทำการรวบรวมทรัพยากรอย่างดุเดือดหรือแม้กระทั่งในเวลานี้พวกเขาก็คงจะทำการโจมตีนิกายหลักทั้งสามซึ่งมันจะทำให้นิกายหลักทั้งสามนั้นต้องผนึกกำลังกับมหาอำนาจต่างโลกเพื่อทำการสร้างสมดุลให้มีพลังเทียบเท่ากับสหพันธ์โลหิตทมิฬแต่ตอนนี้สหพันธ์โลหิตทมิฬนั้นแทบจะไม่ทำการเคลื่อนไหวอะไรเลยหรือแม้แต่การรวบรวมทรัพยากรพวกเขาส่งผู้ตัวแนวเขตประชาชนผู้แก่สุดมาเพียงไม่กี่คนเท่านั้นซึ่งนี่ไม่ใช่วิถีของสหพันธ์โลหิตทมิฬแม้แต่น้อยและยิ่งไปกว่านั้นหลังจากการตรวจสอบของพวกเขาดินแดนต้องห้ามของโลหิตของสมาพันธ์โลหิตทมิฬนั้นยังได้ถูกปิดกั้นออกไปและแม้แต่ผู้ตัวแนวเขตอบชนผู้แก่สุดก็ยังไม่สามารถที่จะสอบแนนเข้าไปได้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่รู้ว่าพวกมันนั้นกำลังคิดจะทำอะไรอยู่ดังนั้นภายใต้สถานการณ์ดังกล่าวเรามหาอำนาจต่างโลกที่ในขอบเขตอบชนผู้แข่งสุดทั้งหมดต่างก็รู้สึกว่ามีปัญหาบางอย่างเกี่ยวกับสมาพันธ์โลหิตทมิฬแน่นอนส่วนอำนาจที่มาดับตามเมื่อก่อนดีพวกเขานั้นแทบจะไม่กังวลเลยเพราะกำลังของพวกเขานั้นไม่ได้อยู่ในอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เรื่องใหญ่สุดของพวกเขาก็คือการถอนตัวออกไปเท่านั้นและพวกเขานั้นก็ไม่ได้เกรงกลัวสมาพันธ์โลหิตทมิฬแม้แต่น้อยแต่นิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูนนั้นปากกลัวไปอย่างมากเพราะอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ถือว่าเป็นรากฐานของนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูนและนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูนก็ไม่สามารถที่จะทำนี้ได้เช่นกันข้าหวังว่าสมาพันธ์โลหิตทมิฬ กำลังเกิดปัญหาภายในดังนั้นหายนะครั้งใหญ่ในครั้งนี้พวกเขาจึงไม่คิดที่จะมีส่วนร่วมสาสูรศักดิ์สิทธิ์มือสูตรได้ทำการแอบฟังให้มันเป็นเช่นนั้นแต่อย่างไรก็ตามไม่นานจากนั้นมันก็มีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ของนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสูตรได้ทำการแจ้งข้อมูลเข้ามาว่ามันได้มีจ่าพัฒจุบันว่าจากสมาพันธ์โลหิตธรรมบินกำลังเดินทางเข้ามาและพวกเขาหลายคนนั้นก็เป็นจ่าพัฒระดับที่สองและไม่นานหลังจากที่ข้อมูลนี้ถูกส่งออกมาพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะติดต่อกับสาสูรศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ได้อีกเลยจะเห็นได้ชัดว่ามันนั้นได้ถูกค้นพบและได้ถูกสังหารลงโดยดาวจาพัฒของสหพันธ์โดยทามินเป็นที่ไปแล้วและในเวลานี้หนึ่งในนิกายหลักทั้งสามนิกายศักดิ์สิทธิ์ปิดทองนิกายนี้เป็นนิกายที่แข็งแกร่งมากกว่านิกายเฮติเพราะพวกเขานั้นมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดถึง3ตัวและยังมีสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับต่ำกว่าอีกมากมายซึ่งมันมีมากกว่านิกายเฮติไปอย่างมากแต่ในเวลานี้ดาวจาพัฒของสหพันธ์โดยทำบินได้เดินทางมาในที่แห่งนี้และทุกอย่างนั้นดูเหมือนจะกระทันหันมากเกินไปจนนิกายศักดิ์สิทธิ์ปิดทองไม่สามารถที่จะตอบสนองได้ทันตุ้มตุ้มตุ้มรำแสงจำนวนไปทั่วได้ทำการกวาดทางพื้นที่ทั้งหมดที่ถูกครอบครองโดยนิกายปิดทองในเวลานี้โลกจำนวนพ้นได้ถูกทำลายล้างซึ่งมันก็ทำให้สิ่งมีชีวิตจำนวนมากนั้นถึงกับต้องตกตายและแม้แต่สาสูรศักดิ์สิทธิ์ก็ไม่สามารถที่จะต้านทานได้เลยพวกมันนั้นต้องได้ถูกสังหารลงในทันทีถ้าหากประชาชนที่ในพิธีแห่งความมืดได้เห็นฉากดังกล่าวพวกเขานั้นก็คงจะรู้สึกสิ้นหวังไปอย่างมากเพราะท้ายสุดแล้วสาสูรศักดิ์สิทธิ์ที่สามารถที่จะกลับได้รับประชาชนนั้นกลับกลายเป็นเพียงมดปลวกในตอนนี้สมาพันธ์โทบินพวกเจ้าจะมากเกินไปแล้วสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดทั้ง3ตัวของนิกายศักดิ์สิทธิ์ปิดทองได้กล่าวมาด้วยความโกรธแต่พวกเขานั้นจะไม่ทำการโจมตีอย่างใดกับสมาพันธ์โทบินโดยเด็ดขาดเพราะพวกเขารู้ดีว่าพวกเขานั้นไม่สามารถที่จะเป็นคู่ต่อสู้กับพวกมันได้แต่พวกเขาเลือกที่จะทำการฟ้องร้องออกไปเพื่อเดินทางไปเข้าร่วมกับนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสู่จากนั้นก็ทำการร่วมมือกับกองต่างๆโลกอื่นๆเพื่อทำการต่อสู้กับสมาพันธ์โดยทามินแต่อย่างไรก็ตามในเวลานี้มันก็ได้มีมือขนาดใหญ่ก้าวข้ามกับเวลาที่ไม่ตีพอเอาหนึ่งในร่างของสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดเอาไปและด้วยการบีบเพียงแค่เล็กน้อยสาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดตัวนี้ก็ได้ถูกบกยี้แต่ก็แน่นอนว่าสาสูรศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ยังคงไม่ได้ตกตาแต่ก่อนที่มันจะสามารถที่จะฟื้นตัวได้อย่างเต็มที่มันก็มีการโจมตีเข้ามาอีกครั้งและในการโจมตีคราวนี้ร่องรอยพลังชีวิตของสาสูรศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ก็ได้ถูกลบหายออกไปมันได้ถูกลบออกจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์ไปโดยสมบูรณ์โดยที่มันไม่สามารถที่จะต่อต้านอะไรได้เลยนั่นมันจะพัฒนาจริงระดับที่3สาสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงสุดที่2ตัวที่ยังมีชีวิตอยู่ได้กล่าวมาด้วยความสิ้นหวังพวกเขาไม่เคยเห็นผู้ตนเช่นนี้มาก่อนและสหพันธ์โทบินก็ไม่เคยส่งผู้ตนเช่นนี้มาด้วยเช่นกันเหตุใดมหาอำนาจดังกล่าวจึงได้ปรากฏตัวขึ้นในเวลานี้ในตอนที่หายนะครั้งใดกำลังจะตกลงซึ่งนี่นั้นไม่ใช่เรื่องปกติแต่อย่างไรก็ตามพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะหลบหนีได้เช่นกันดังนั้นในไม่ช้า พวกเขาหมดก็ได้ตกตาด้วยน้ำมือของจักรพรรดิที่แท้จริงระดับที่3ที่มาจากสหพันธ์โดยทำบินหรือก็คือจักรพรรดิที่แท้จริงเต่าขาวนั่นเองในเวลานี้นิกายศักดิ์สิทธิ์ปิดทองได้ถูกทำลายลงแล้วและข้อมูลดังกล่าวก็ได้ถูกรับรู้ในนิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสู่และนิกายเฮติเป็นเรื่องปกติดังนั้นในเวลานี้เย่เทียนจึงได้ปล่อยให้พวกแก๊งเผ่ามนุษย์รีบเดินทางออกจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์จากนั้นราคารกของเย่เทียนก็นำราคารกของเขาสาสูนศักดิ์สิทธิ์เฮอจวนออกจากนิกายเฮติทันทีและแม้แต่เขาเองก็ได้ทิ้งนิกายเฮติออกไปเช่นกันเราถ้าหากสมาพันธ์เวทามินที่ได้ทำลายนิกายปิดทองไปแล้วมันก็แสดงให้เห็นว่าเป้าหมายต่อไปของพวกเขานั้นน่าจะต้องเป็นนิกายเฮติอย่างแน่นอนซึ่งในตอนนี้เย่เทียนยังไม่สามารถที่จะต่อสู้กับสมาพันธ์โลหิตทมิฬได้และเขาเองก็ไม่ต้องการที่จะสูญเสียราคารกของเขาเช่นกันและผู้ตนของสมาพันธ์โลหิตทมิฬยังสามารถที่จะข้ามผ่านประตูมิติและเข้าสู่ดินแดนต้องห้ามของชาวเฮติได้ดังนั้นเผ่ามนุษย์จึงไม่สามารถที่จะปกป้องดินแดนต้องห้ามของชาวเฮติได้อีกต่อไปและจำเป็นจะต้องอพยพออกไปเพื่อไม่ให้เกิดการสูญเสียใดๆขึ้นมาต้องบอกเลยว่าการตัดสินใจของเย่เทียนนั้นชัดเจนไปอย่างมากเพราะในไม่ช้าสมาพันธ์โลหิตทมิฬก็ได้เดินทางมาที่นิกายเฮติและทำการกวาดล้างนิกายเฮติในทันทีแต่ในขณะเดียวกันเย่เทียนก็ได้เดินทางมาที่นิกายศักดิ์สิทธิ์เมือสู่เอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้มาชมกันตอนในตอนหน้าดีกว่าครับเย่เทียนนั้นจะทำการจัดการกับเรื่องนี้อย่างไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าพากันใดก็ขออภัยให้ครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกันครับของครับ